หิวกิ้วดอกจานเนาะ แต่เก่าเนาะ ดอกกิ้วบานก็หนาว
ไปวัดลมรื่นแต่ก็ย่านเนี่ย
แต่เก่าเพิ่นสิได้ที่เสือโนม เพิ่นได้เสือโนม โอ้ย สุดยอดละบานนะ ตอนช่วง 2504 505 นะครับ โอ้ย
แม่นนี่แม่นไว้เป็นที่ตรงนี้ เอาไหววะ แต่งคือเพื่อ
ยานสุดเฮาเจอมีว่า โอ้ ยานเฮาเจอ ยานสุดเฮาเจอได้ที่ไหนเนี่ยนะ หลังจากที่เฮาก็ขึ้นมานะครับ แม่ครูเฮาก็เรียบร้อยได้แล้วบอกครับ พอดีขึ้นมาขนาดนั้นก็เฮาถวายพระคุณเจ้ามื้อนี้นะ ลักษณะของการใช้ล้อนะครับ ใช้ล้อเลื่อนเอาครับ มีที่ทำเป็นผ้านะครับ คุณเจ้า พระองค์ประธานก็จะได้โลก คือให้เฮานะครับที่มาร่วมทำบุญนี้ได้บริโภคขบฉันตลอดทั้งสรรพสัตว์น้อยใหญ่
ยกข้าวอุทิศไปก่อน ข้าวอุทิศเด้อ อันนี้นะ เขาก็เอาดอกไม้เสื้อเสก ดอกไม้กระถิน เรียบร้อยมาละ ยังพักได้เลย
เข้าประกัน ก้อนน้อยๆนะขนม กับ
เอาเลย
ก้อนน้อย
ก้อนเพลินหน่อย
ๆก้อนน้อยๆนั่นแหละครับ
ต้นพันสอง
อันนั้นแหละถูกละ อันนี้ก้อนยาวก้อนกลมๆอ๋อมันกลมมันไม่กลมโอเคโอเค
ไปพอแล้ว
เอาออกซะ
นุ่มได้แล้วพอแล้ว
ได้ละนมก็ได้ละ
อันนี้เอาออกอีกมันหลายคนซะ ผมนึกว่ามันก้อนน้อยคนชันไว้
เอาด้วย
น้ำเดแมนอยู่ไหนน้ำ
มันเลยไม่น้ำมีที่ขายอยู่ไหนขายแล้วบอก
ข้าวดี ข้าวถุงพร้อม เอาข้าวถุงมา มีท่านได้ได้ไป
ที่ข้าวถุง
เอาของหวาน
ของหวานเนาะนี่ของหวาน
ไม่ได้เท่านึงอันนี้ละ
โกยได้แล้ว
นี่ข้าวหลามเบิ่งเสดี
ได้ละได้ละได้ละ
ของแห้งถ้วยน้อย
มันเต็มแล้วเฮ้ย
ของแห้งได้แล้วของแห้งได้
มันรู้ยอดได้หรือเปล่า
เอามาซื้อ
ละปิ้งแต่เป็นปิ้ง
เบิ่งมาถ้วยน้อยนั่นนะ
วิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละค่ะนี่นะ แกงเชื่อ อันนี้นะมีได้ขานี้ของโมวัดนะ
ได้
อันนี้เอาไปไหนครับ
เดี๋ยวเพิ่งยก
แล้วเหรอยกไป
นะโทยตักขาผ้าไม่
ธัมโมสันทิติโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตังโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย โย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโฆรัตตะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตจะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาฬวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตจะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวะกิจักขะวะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา จิตวา ยามาเช สันเตนะโสมะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตจะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ สัจจัง วิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติอันธะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต จิตวา มุนินโท จะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะกัง วิ
ไม่ได้ดูน้อย ก็พัก พัก
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะจับมาเนี่ย จับเพลงผมเด้อ แล้วว่าตามเด้อไป สุทินนางวัตเมธานัง อาสาวัคยวหังโหตุ ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ พุทโธเมนาโถ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เราทั้งหลายมีใจยินดีในทาน ทานให้ของ ขอจงได้สำเร็จ อาสวะไขยสิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน ซึ่งกับปิยวัตถุทาน ทั้งหลายเหล่านี้ อิมานิ มะยังพันเต อัฏฐปริขาระวัตถุนี้ ม มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ อัฏฐปริขารวัตถุนิ มตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตกานัง กาลกตานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ สงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งเครื่องอัฐบริขาร มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา สามีภรรยา บุตรีบุตรา ญาติสนิทมิตรสหาย พระภูมิเจ้าที่ พระ ไปเบิ่ง ใน ก่อน มาซื้อปลา
เอาล้อมาแล้วบ่ ล้อมาแต่องค์บ่เอาโลมาแล้วบ่
คือว่าป่า กลางสนาม เพื่อเป็นล้อมา เพิ่นจะตัดสองท่อคือว่าป่า
โลมาแต่องค์บ่
กลางสนาม เพื่อเป็นล้อมา เพิ่นจะตัดสองท่อ
เดี๋ยวเพิ่งท่ายคนได้บ่
ตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัมภโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง วัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาจ ตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตสัสสะตยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิ อายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อะหังสุขิโตโห มิ นิทุโก โหมิ อาเวโร มิ อาพยาปัสโส มิ อานิโก มิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตา เวลาหุนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชฌาหุนตุ สัพเพสัตตา อนิคาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตา สัพพะทุกขาปโมยันตุ สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตปริกาสันตุ สัพเพสัตตา กัมมัสสกากัมมทายาตา โยนิกัมมะปันธุกัมมะปฏิสารณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณมีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยา
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่เก่ง
นี่ถ้วยเลย ถ้วยเปล่าถ้วยเปล่าถ้วยเปล่า
แม่กินข้าวได้บัดนี้
เขาถึงก็แล้วไปเอา
ลืมข้าวบอก ลืมข้าว อันนี้ ยังว่าได้มันนี่มาแล้ว
เดี๋ยว แกงหวานนี่แกงมะพร้าวเลยดิ
หวายมะพร้าว
นะเอาไปแบ่งไปนะ ถ้าอันนั้นถ้าได้ครับ
มื้ออื่นหนาวกว่านี้2 องศา มื้ออื่น 12 มื้อนี้ 14